เอายายวัน เจ้าสิไปหยังแต่เช้าแท้
ไม่จะพากันนอนแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ข้อยก็ไปหาหมอประจำตัวข่อยนั่นล่ะ
จ้าอีหยังก็แล้วหมดเลยแม่พ่อ
หมออิหยังหมอประจำตัวเจ้า
จะพากันนอนแต่เว้นแท้
เอาหมอนวดนั่นแหมข่อยน่ะไปนวดทุกอาทิตย์คันบ่มีหมอนวดนวดซอยนั่นหนักกว่านี้แข้งขาข่อยนั่น เป็นอีหยังคือว่าจังซั่น โอ้ยข่อยก็ปวดแข้งปวดขาออกฮ้อนน้ำตีนน้ำมือนี่แหม
โอ้โห แผ่นดินไหวตัวนี้
บ่เซาอยู่ตัว
โอ้โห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 
นวดอาทิตย์มานั่น โอ้
หามึงเอ้ย
นั่นก็ปวดจังว่าได้เที่ยวไปนวดทุกอาทิตย์นี่ล่ะก็ไข้แน่ยามนวด
โอ้ยโอ้โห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  กูจะพากันมั่งเฮือนบ่เดี๋ยวนี้ มาเกรงใจกูเลยเนาะ
เอาอีพ่อจะโยนมาให้หยังโตนี่
ไม่กระโยนทีมแล้วมันห่างเนาะ
มันหางจังไดมันคือดีๆอยู่
ไม่ดีแล้วสู้ฮะ
เฮ้ย
กูนี่แล้วมันสิตายหั่น มือใดมือใดก็ ย่างแต่น้ำโตเว้ย เอาแม่มันทิมเนี่ย
เฮ้ย